เป็นไรอะ
ท้องผูกอีกแล้วอ่ะ
นี่ไง เป็นเพราะว่าแกไม่ค่อยกินผักผลไม้มันก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ฉันมีตัวช่วยนี่เลยจ้ะ
อะไรอ่ะ ขนมปังเนี่ยนะ แล้ว ขนมปังเกี่ยวอะไรกับท้องผูกอ่ะ
ใช่ ขนมปังแต่เป็นขนมปังโฮลวีตที่ทำจากข้าวสาลีทั้งเมล็ด โดยที่ไม่ผ่านการขัดสี จึงมีใยอาหารสูงช่วยให้แกท้องไม่ผูก กินได้ไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอล
ดีอ่ะ ขอบใจนะ
อะไรอะ
วิตามินเนี่ยต้องกินเสริมหน่อยกำลังจะแตกเนื้อสาวละ
ไม่ต้องกิน
โอ้ยทำไมอีกล่ะ
ก็ขนมปังโฮลวีตเลอแปงอ่ะเขามีทั้งแร่ธาตุแล้วก็วิตามิน B วิตามิน E แถมมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย กินแค่เลอแปงจบเลยไม่ต้องกินวิตามินอะไรนั่นเล่า
โหดีเนาะ งั้นขอกินสักอันนะ
อาจิ
ขนมปังโฮลวีตเลอแปงแค่เปิดถุงกินวิตามินเพียบ